สวัสดีครับ ผมไบร์ท Product Engineer จาก BMW Barcelona Motor นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเจ้าของ BMW อยู่ มีข้อสงสัยว่า iDrive เนี่ยใช้ทำงานอะไรบ้าง และวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการใช้งาน iDrive ของ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใช้งานอะไรได้บ้าง ไปกันเลย iDrive คืออะไรอ่าเป็นคำถามนะครับสำหรับ iDrive เนี่ยจะเป็นระบบที่สามารถสั่งแล้วก็ควบคุมการใช้งานระบบสื่อสารต่างๆของตัวรถกับ BMW นะครับ เราสั่งงานง่ายๆผ่านปุ่ม iDrive ตรงนี้ และก็สามารถสัมผัสได้ผ่านหน้าจอ iDrive ได้เลยครับผมตรงนี้ ยกตัวอย่างระบบที่เป็นของ iDrive นะครับ ก็คือเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียง อย่างเช่น สวัสดี BMW
ฉันมาแล้ว
ฉันร้อน
ฉันลดอุณหภูมิลง สักครู่อากาศจะเย็นขึ้น
นี่ครับก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันหนึ่งของ iDrive นะครับผม ถัดมาครับสำหรับจอ iDrive นะครับ เรื่องของการควบคุมพวกรายชื่อสมุดโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ที่เราเชื่อมต่ออ่าบลูทูธเข้าไปแล้วนะครับ อันแรกครับเรื่องของเรื่องของรายชื่อนะครับ จะมีขึ้นมาที่ในโทรศัพท์เราทั้งหมดเลย และก็เราสามารถเขียนได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นกอไก่นะครับ
กอไก่
อ่าเราก็สามารถเขียนชื่อได้หมดเลยนะครับ เราลบก็ได้นะครับ
ลบ
นี่ครับผม ถัดมาครับก็จะเป็นฟังก์ชันถัดมาของ iDrive ที่มีฟังก์ชันเสริมที่จะเป็นตัว Apple CarPlay แล้วก็ตัวคลังเพลงนะครับ คลังเพลงเนี่ยมีความสำคัญก็คือเราสามารถเอา ยู เอส บี มาเสียบที่ตรงนี้ แล้วเราสามารถดึงเพลงที่อยู่ใน ยู เอส บี เนี่ยเข้าลงตัวรถได้เลยนะครับผม แล้วก็มีอีกทางเรื่องนึงเป็นฟังก์ชันเสริมก็คือเรื่องของ Apple CarPlay เราก็ต้องเลือกที่โหมดเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay แล้วก็กดยืนยันนะครับอ่าพอเรากดยืนยันเป็น Apple CarPlay เสร็จแล้ว เราดันปุ่ม iDrive ขึ้นหนึ่งที แล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือก Apple CarPlay ครับ กดเข้าไปนะครับ ใน Apple CarPlay เราก็สามารถใช้ Google Map หรือจะเป็น Map ของ Apple ก็ได้ หรือจะเป็นการสั่งงานฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เหมือนกันครับผมสำหรับฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการดูค่าของตัวรถนะครับ เช่น ข้อมูลการขับขี่ของตัวรถเนี่ยจะเป็นข้อมูลการขับขี่ของรถยนต์ที่เราเซตไว้ตั้งแต่แรก เรื่องของการที่เราขับมากี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้ว ขับมาแล้วกี่กิโล ใช้โหมดไหนไปบ้าง แล้วก็ประหยัดน้ำมันยังไงบ้างนะครับผม ถัดมาครับฟังก์ชันเยอะมากครับบอกเลย ถัดมาจะเป็นเรื่องของสถานะรถยนต์ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ อันแรกเลยครับ ตรวจวัดลมยาง สมมุติถ้าโดนตะปูมาหรือว่ายางซึมหรือรั่ว ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับ ระดับน้ำมันเครื่อง เช็คข้อความต่างๆนะครับ ก็จะมีขึ้นมาอย่างคันนี้เนี่ยต้องเติมน้ำมันแล้วอีก หกสิบสอง กิโล หรือถ้าเราเปิดประตูไว้หรือว่าฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายเปิดอยู่ เขาก็จะเตือนที่หน้าจอตรงนี้ครับผม ถัดมาครับ อันนี้สำคัญมาก กำหนดเข้ารับบริการ ก็จะเป็นการเช็คว่ารถของเราเนี่ยจะต้องเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ เดือนไหน ปีไหน หรือว่าจะเป็นการน้ำมันเบรก หรือว่าจะเป็นการตรวจเช็คตัวรถยนต์ และที่สำคัญครับ เราสามารถเช็คประวัติได้ครับว่ารถเราเช็คไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าศูนย์ที่ไหนครับผม ถัดมาครับ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของรถนะครับ ก็ที่สำคัญเลยครับ ที่เราใช้กันบ่อยที่สุด ก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอแสดงผล แล้วก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอแสดงผลบนกระจกผู้ขับขี่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Heads Up Display นั่นเอง ตัว Heads Up Display นะครับ ก็สามารถเปิดหรือปิดก็ได้ เลือกความสว่างความสูงได้หมดเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการให้มันโชว์ว่ามันจะให้โชว์ว่าระบบนำทางโชว์ไหม หรือว่าจะเป็นเรื่องของช่วยเหลือผู้ขับขี่ว่าจะให้โชว์หรือไม่โชว์นะครับ แล้วก็เป็นแบบสปอร์ตได้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปหน้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ โอเคครับ ถัดมาครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Ambient Light Ambient Light เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี หก สีที่จะเป็นสีหลัก ส่วนที่เหลือจะเป็นเรื่องของอ่า Mood Tone นะครับผม นี่จะเป็นสีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีขาว สีส้ม หรือจะเป็นสีบรอนซ์ได้หมดเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันเสริมของ iDrive นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Gesture Control แล้วก็ปุ่ม Shortcut ปุ่ม Shortcut จะมีเลขตรงนี้ครับ หนึ่งถึงแปด เราสามารถเอามือเนี่ยสไลด์ไปได้ครับ เราก็สามารถดูได้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราเมมไว้อยู่ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแสงบ่อยๆ เราก็ไปเลือกตรงนี้ไว้ แล้วเราก็กดเลขแปดครั้งครับผม มันก็จะขึ้นมาเป็นแสงส่องสว่างภายใน สมมติกำลังขับรถอยู่ต้องการเปลี่ยนแสงกดเลขแปดครับหนึ่งที อ่ะขึ้นมาเลยให้เราเปลี่ยนสีได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเมนูต่างๆที่มันเข้าไปลึกๆๆมาก อันนี้เรากดแค่ปุ่มเดียวนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของ Gesture Control เราสามารถลดเสียงเปิดเสียงผ่านมือได้เลยนะครับผม อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงวิทยุก่อนนะครับอ่ะสมมติเป็นคลื่นนี้อยู่ เราสามารถเปลี่ยนคลื่นได้ผ่าน Gesture Control เราคืออย่างนี้ เปลี่ยนคลื่นได้อ่ะเปลี่ยนคลื่นถัดไปนะครับ หรือตอนนี้เพลงเบาเราก็เพิ่มเสียงนะครับอ่าลดเสียงได้ กลับไปได้ครับ กลับไปได้เรื่อยๆเลย หรือถ้าเราจะปิดหน้าจอเราก็แค่จิ้มไปอย่างนี้ สำหรับฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ย บางคนขับรถแล้วมันอาจจะเด้งขึ้นมาตลอด เรารำคาญ เราสามารถปิดได้ครับ โดยไปที่ Home ก่อน Home ที่ปุ่ม iDrive นะครับ แล้วก็ไปที่ Car แล้วก็ไปที่การตั้งค่าต่างๆนะครับ อย่างแรกถ้าเราจะปิดตัว Gesture เราก็ไปที่ การตั้งค่าทั่วไป แล้วก็ไปที่คำว่า หน่วยควบคุมท่าทางการให้สัญญาณนะครับผม โอเค อันนี้ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็ปิดเลยครับ อ่ะ มันก็จะเป็นการปิดละ เราก็ไม่สามารถหมุนได้ละ หรือจะเปิดก็ได้นะครับผม แล้วก็คำสั่งเสียงเมื่อกี้นี้ที่เราเล่นกัน จะก็จะเป็นเรื่องของ ผู้ช่วยส่วนตัว การควบคุมเสียงพูด แล้วก็คำสั่งเสียง แล้วก็ปิดไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้ว และนี่ก็เป็นฟังก์ชันคร่าวๆของ iDrive ในรถ BMW นะครับสำหรับใครที่สนใจ BMW รุ่นไหนสามารถติดต่อได้ที่ BMW Barcelona Motor ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ